กิ้งก่ากับสายรุ้ง กิ้งก่าน้อยเห็นสายรุ้งหลากสีบนฟ้า มันอิจฉาและอยากมีสีสวยเหมือนสายรุ้ง มันพยายามเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่พอใจ จนวันหนึ่งเพื่อนๆบอกว่า เธอคือความพิเศษตรงที่เธอเปลี่ยนสีได้ตามใจ และเธอไม่เหมือนใครอยู่แล้ว กิ้งก่ายิ้มและภูมิใจในสิ่งที่ตนเป็น ข้อคิด ความงามแท้จริงคือการยอมรับตัวเอง ไม่เหมือนใครแต่มีคุณค่า ปลาวาฬกับหยดน้ำฝน วันหนึ่งที่ฝนโปรยปลายลงทะเล ปลาวาฬน้อยถามหยดน้ำฝนว่า เธอตัวเล็กจัง จะมีค่าอะไรในมหาสมุทรกว้างแห่งนี้ เจ้าปลาวาฬรู้ไหมถึงเราจะตัวเล็ก ถ้าเรารวมกันกับเพื่อนๆ เราก็กลายเป็นมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ได้ ปลาวาฬทำความเข้าใจว่าแม้สิ่งเล็กน้อยก็สำคัญได้ ข้อคิดทุกสิ่งมีคุณค่าไม่ว่าจะตัวเล็กหรือตัวใหญ่ สิ่งสำคัญเราควรมีน้ำใจให้กันไม่ควรดูถูกผู้อื่น เพราะทุกคนที่เกิดมาล้วนแล้วแต่เลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้นะคะน้องๆ
แต่
กวางน้อยกับดวงจันทร์ค่ำคืนแห่งความสดใสของดวงจันทร์
ค่ำ
แม่กวางและลูกกวางมาดื่มน้ำที่ลำธารกวางน้อยมองเงาจันทร์ที่สะท้อนในน้ำ
ลูก
มันพยายามจะก้าวลงไปในน้ำเพื่อที่จะเอาดวงจันทร์มาเก็บไว้กับตัว แต่พอเหยียบลงไปในน้ำ น้ำก็กระเพื่อมเงาจันทร์ก็หายไป กวางน้อยเศร้าใจจนแม่กวางพูดว่าจ๋าสิ่งที่สวยงามบางอย่างก็ได้แค่ชื่นชมนะคะ
ลูก เรา
เจ้ากวางน้อยทำความเข้าใจกับคำพูดของแม่ กวางน้อยยิ้มมองจันทร์บนฟ้าและเข้าใจ
แม่
ข้อคิด ความสุขไม่ใช่การครอบครองแค่รู้จักพอใจ
แต่
เท่านี้ก็มีความสุขแล้วนะคะเด็กๆ เหมือนลูกกวางตัวนี้ที่มองจันทร์อย่างมีความสุข นกฮูกกับสายลม คืนหนึ่งเจ้านกฮูกน้อยบินต้านลมแรง มันบ่นว่าลมทำไมทำให้ฉันบินลำบากจังเลย สายลมที่พัดผ่านตอบเจ้านกฮูกว่า ฉันเป็นลม ฉันไม่ได้มีไว้เพื่อขัดขวาง แต่เพื่อช่วยให้เธอแข็งแรงขึ้น นกฮูกจึงลองโบยบินอีกครั้ง คราวนี้ใช้แรงลมพยุงตัวเองบินได้สูงกว่าเดิม ข้อคิด อุปสรรคไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นแรงผลักดันให้เราเติบโต สิ่งสำคัญเมื่อเราเจออุปสรรค อย่าท้อ อย่าถอย ให้เราลุกขึ้นมาสู้ใหม่ มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นในทุกๆวัน มดกับข้าวเม็ดเดียว เจ้ามดตัวน้อยเจอเม็ดข้าวใหญ่กว่าตัวเอง ถ้าเอาไปให้เพื่อนคงดีใจแน่ๆเลย มดพยายามลากแต่เม็ดข้าวแทบไม่ขยับเลย เพื่อนๆหัวเราะเลิกเถอะ แกทำไม่ได้หรอก เจ้ามดตอบถึงจะช้าแต่ถ้าพยายามก็น่าจะสำเร็จนะ ค่อยๆดันทีละนิดทีละนิดเมล็ดข้าวติดก้อนหิน
เจ้ามดน้อย
พยายามจะปีนขึ้นไปผลักข้าวลงมาใหม่ แดดร้อนแทบหมดแรง แต่มันพักแป๊บหนึ่งมันก็ลุกขึ้นมาสู้ใหม่ ท่ามกลางแสงแดดที่ร้อนแรง แต่มดน้อยรีบกอดเมล็ดข้าวไว้อย่างหมดแรง มดอีกตัวหนึ่งเห็นความพยายามจึงรีบขึ้นมาช่วยดัน เพื่อนๆที่คอยหัวเราะก็เริ่มเข้ามาช่วยกันเมล็ดข้าวขยับเริ่มเร็วขึ้น
จน
ในที่สุดพวกมดก็ลากเมล็ดข้าวเข้าไปไว้ในรังได้สำเร็จ ทุกตัวเฮด้วยความดีใจ แม้เพียงมดตัวเดียวจะเล็กไป แต่ความเพียรความพยายามมีน้ำใจความสามัคคี
ความ
มดเป็นตัวอย่างของความสามัคคี เพราะว่ามดตัวเล็กแต่สามารถทำเรื่องที่ยิ่งใหญ่ได้ นกน้อยกับพายุฝน วันหนึ่งเจ้านกน้อยบินหาของกินอยู่ ทันใดนั้นเองพายุแรงพัดมา เจ้านกตัวใหญ่หลายตัวหนีไปหลบฝน แต่เจ้านกตัวน้อยกางปีกบินอย่างอ่อนแรง แม้ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี มันตัดสินใจบินฝ่าลมอย่างช้าๆ ใช้ปีกเล็กๆ ตีต้านลมทีละนิดทีละนิด แม้จะมีความกลัว แต่ใจมันไม่ยอมแพ้ท้ายพายุสงบลง
สุด
นกน้อยบินออกมาเห็นท้องฟ้าสดใสยิ้มด้วยความภูมิใจที่มันผ่านพ้นมาได้ความกล้าความพยายาม
มัน และ
ข้อคิดความกล้าและความอดทนจะพาเราไปสู่วันที่สดใสเสมอ
แม้บางครั้งเราจะเผชิญกับอุปสรรคและความกลัวต่างๆ แต่ถ้าเรารวบรวมความกล้า เราจะไปสู่จุดหมายปลายทางนะคะน้องๆ